ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเองครับจิ๋วชิปจ้า Channel แล้วเราก็อยู่กันในเกม Monster Hunter ภาค Wilds ใน episode ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบไปเตือนเวลเนอร์นะ บอกว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับไอ้เจ้าแลนสปาย เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น อ่ะ เจอแล้วนี่ไง เวลเนอร์อยู่ข้างหน้าเตาหลอมนิรันดร์คุย เอ้ยเดี๋ยวโทษที โทษที โทษที ไม่ได้ตั้งใจ ทำไมปุ่มคุยมันไม่ยอมขึ้นวะเนี่ย มันต้องคุยมุมไหน อ่ะ โอเคคุยได้ละ
あんたは確か
นี่เธอ
カエルの隊の。
จากทีมวิหกใช่หรือเปล่า ก็ใช่นะทีลุง มาคุยเรื่องสำคัญกันหน่อยสิ
あのさ、
เออ คือว่าคุณช่วยหยุดการซ่อมมันก่อนได้หรือเปล่า
修理は待ってくんない？あれって
นั่นน่ะ
昔の人工物みたいなんだ。
มันเป็นเครื่องมือโบราณน่ะ
ああ、
อ๋อไอ้ของแบบนี้น่ะมันเข้าใจได้ไม่ยากหรอกนะ
構造を見りゃ瞭然だな。
なら話は早いね。
ถ้างั้นก็คุยกันง่ายเลยละ
多分あそこには
บางทีไอ้เจ้าสิ่งนั้น
何かのエネルギーが流れている。
มันคงเป็นตัวท่อส่งพลังงาน ถ้าในตอนนี้เส้นทางมันเสียหายอยู่แล้วก็
壊れた部分は言ってみればエネルギーの行き場がなくなっている状態だ。だから。
พลังงานทั้งหมดก็จะไม่มีทางไปต่อ เพราะงั้น
溜まったものが一気に流れ出して火走りが始まるだろうな。
ถ้าหากพลังงานที่อัดแน่นทั้งหมดนั่นถูกปล่อยออกมาพร้อมกันแล้วก็ น้ำพุไฟอาจจะระเบิดไม่เหลือซากเลยก็เป็นได้
まあ、もう直したが。
แต่ก็นะมันสายไปแล้วล่ะ
そんな危険だ。
ไม่นะ เลิกซ่อมมันสิ
なんで。
ทำไมล่ะ ก็ที่ต้องการให้มันใช้งานได้นะ
欠けたものが完全に戻る。
ก็เพราะคนเหล่านี้ทั้งหมดแล้วนะ
結構なことだろ
祭事の仕切り直しだよ。
พวกเรากำลังจะมาเริ่มงานเทศกาลใหม่อีกครั้งแล้วนะ
う。もう止まらんよ。
ตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วล่ะ
流れ始めたエネルギーと同じだ。
อีกแป๊บเดียวเขาก็จะเริ่มกันใหม่แล้ว เอาละ เริ่มได้ โอ้ยไม่นะ แย่แล้ว ไฟมาแล้ว ชิบหายแล้วไง เฮ้ย แต่ดูไปมันก็อลังการสวยงามดีนะเนี่ย เทศกาลไฟไฟสปริง ทำได้แล้วนะ
私たちの手で
พวกเรานำน้ำพุไฟกลับมาด้วยมือของพวกเราเองได้แล้วล่ะ
火走りを呼んだんだ。
อุ้ยนี่ไงรั่วเส้นทางมันไม่ดีนี่ไง ระเบิดเติดเทิงเลย โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่นะ
どうなってんだい？
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม นั่นสินะ เฮ้ยหนีตาย นั่นมันไอ้ลิงยักษ์มันมา อะไรนะลิงยักษ์
どうした？
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
奴らが
พวกมันนะ อยู่ข้างนอกนั่น
すぐそこに。
เฮ้ย โอ้โห มาแล้ว อาจารย์การ อาจารย์เฮ้ย โอ้โหไอ้ลิงยักษ์ อือหือ แล้วคืองงไงว่าไอ้ลิงพวกนี้มันจะมาทำอะไรกัน ในช่วงเวลานี้ monster มัน เออกระซึกกระซึก ทำไมกันนะ
いいものを作りたかった
เรื่องนี้มันไม่ควรที่จะต้องเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะ
この
หมอ
ヘグナチャゴが
ทุกคนฟังทางนี้ ถึงจะเสียใจไปน่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะ
泣いてどうする。腹くくれ。みんなで乗り切るしかないでしょうが。
พวกเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้
ねえ、なんとかできないの？
นี่น่ะ มันจบสิ้นแล้วยังงั้นเหรอ
火を消したり
พวกเราสามารถช่วยดับไฟได้หรือเปลี่ยนเส้นทางของมันไป
どっかに逃がしたりさ。
そうだ、
จริงด้วย
昔の彼岸が
เตาหลอมเก่ายังไงล่ะ
古い仕組みがつながってる。
นั่นน่ะมันไม่ได้ใช้ระบบเดียวกัน ถ้าเราซ่อมมันได้แล้วก็
整備すれば火力を分散できるんじゃ。
เราจะทำให้เปลวไฟน่ะมันกระจายออกมาทางนี้ก็ได้
それだ。
นั่นแหละ
泣いてる暇があったら動けよ。
ถ้าเกิดว่าเธอมีเวลานั่งร้องไห้แล้วก็มาช่วยกันหน่อยสิ ไป ดีละ ไปกันเถอะ ทุกคนมาร่วมมือร่วมแรงกัน ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้
寝てないと。
ไม่ได้นะ เธอต้องพัก
もう平気だよ。
ผมน่ะไม่เป็นไรแล้วล่ะครับ
それより
อีกอย่างหนึ่ง
僕も手伝う。
ผมเองก็อยากจะช่วยด้วย ไหนเช็คอาการหน่อยดิ ไหวไหม อืม หมอดูเข้าใจละ
わかった。行こっか。
ไปกันเถอะ ครับ
難しいがやってみるしかねえ。
มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ แต่ข้าคิดว่าพวกเราทำมันได้
よし、来た。
ดีละ
あとは任せた。
ที่เหลือฝากด้วยนะ
行くぞ。
อืม
我々の相手は向こうだ。
ไปกันเถอะ พวกเราก็มีงานที่พวกเราจะต้องไปทำนะ โอเค
アズズの防衛をお願いします。
ฝากอาซูด้วยนะคะเข้าใจละ
了解。了解。
หน้าที่ของ hunter ก็ต้องไปล่ามอนสินะ มาไอลิง โอ้โอเคศึกนี้น่าจะมีโอลิเวียมาช่วย มา เฮ้ย แต่ว่าเรามีสอง มันก็มีสองเหมือนกัน อือหือ advance นะเนี่ย เอ้าจัดเลยเหรอ ไม่ต้องมีพูดพร่ำทำเพลง มา
あれはアジャラか。
สับเข้าไป
奴がこの地の頂点なのか。
อือหือ มันลองสกัด เฮียมัน
何としても里に近づけさせるな。
สับหนึ่งได้ถึงสองหลบมาก่อนสิ อันตราย โอ้โห มีหาง เฮ้ย เดี๋ยว โอลิเวียโคตรเก่งอะ ในหัวไม่กี่ที มอนเราไปนอน stun แล้ว สุดยอด โอ้ชาร์ตแลสเฮ้ย ไม่ได้ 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 เดี๋ยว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 ใส่กระแทกจอหลอกกระแทกจอก่อน โอเคฟูชาร์จโอ้โหจังหวะนี้ก็ไม่ได้ โดนต่อยตัวกระเด็น ต่อยแรงจังเลยอะแล้วก็ติดอะไรอะเลือดลดด้วย เอ้าปาหินใส่ ไม่ไหวแล้ว จะตาย เร็ว น้อง
この攻撃を食らえ。
กินยา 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 อือหือ ติดไอ้บาสไบด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ บาสไบอะที่ว่าติดสถานะระเบิดอะอืมตีเข้าไป กินก่อนกินก่อน
里を人々を救うぞ。
อืมโดนฟาดใส่ บาสระเบิดตัวแตก
正道だ。
กินยากินยา
期待に応えず何とする。
กินยา ไอ้สถานะบาสนี่มันแรงนะ
よし、僕たちも。
กระโดดฟาด เอาโดน uppercut สวน กิ้งหลบมาก่อนกิ้ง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 โอเคบาดไปหายไปแล้ว ปาดเข้ามาอืมสับ หลบหลบมาอีกทีหนึ่ง ง้างดาบรอเคาน์เตอร์ก่อนมาไหม ไม่มาแถมก็ตีไปไม่โดนด้วย รอเคาน์เตอร์อีกทีสิ คงไม่มาหรอกมั้งฟาดธรรมดาชัวร์กว่า ฟาดธรรมดาชัวร์กว่าอุ้ยติดบาสอีกแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรทูชาตแลดอือหือ โดนมันตีใส่บาสระเบิด กิ้งหลบเกือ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 บ โอ้โหสู้กับมันเนี่ยโคตรเปลืองยาเลยอ่ะโดนมันตีก็แรงแล้วบาสก็ยังมาระเบิดด้วย เฉียวเฉียวก็ไม่โดนนะ กิ้งหลบกิ้งหลบปาหินกิ้งหลบรอเคาน์เตอร์มาไหมมาเคาน์เตอร์พอดีพอดีลากเข้าไปฟันอืมโอเคเหมือนว่าตัวหนึ่งมันจะเคลื่อนที่ออกไปแล้วจะทำไงดี
一頭が移動した。どうする？放置は危険だ。
พวกเราจะตามตัวมันไป
あれは我々が追う。
ที่ตัวหนึ่งฝากเธอด้วยแล้วกันนะ
君たちは残り一頭を頼む。
โอเคได้มาตัวตัวแล้ว นี้ก็ดีเหมือนกันจะได้มาตมานัวเนียกันในมากความ
このピンチを乗り切るよ。
มาเลยไอลิง หลบ ชิวๆเอ้าชิวๆอะไรวะโอ้โห เมื่อกี้มันคืออะไรอะติดบาสแล้วก็ระเบิดพร้อมด้วยเหรอ คอมโบแม่งโคตรโกงเลยอะแล้วติดธาตุไฟเข้าแทรกด้วยอือหือ กิ้งหลบกิ้ง กิ้งกลับไป หมับเขาให้ หมับเขาให้โดนที่แขนทูชาตแลสสวยจังหวะนี้แหละทูชาตแลสเข้าไปอืมเน้นเน้น รอเขาอุ้ยจะรอเคาน์เตอร์แต่ว่ามันก็ไม่ทัน กิ้งหลบมาก่อนบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้กิ้งหลบมา ปราด หลอกเคาน์เตอร์มันช้าไปมันลงหมัดแล้วอ่ะ ไม่รู้จังหวะกัน เลือดก็หมดโคตรเปลืองเลือดเลยอ่ะโอ้ยเลือดเหลือสองขวดเหลือขวดเดียวแล้วด้วยกินมา กระโดด โดนมาสะกิดคาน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 หลบมาฟันหางมันหน่อยสิหางยาวเหลือเกินฟันหางโอเคแผลแตกที่หางโอ้หันหลังกลับมาอัปเปอร์คัต โฟกัสสแลชโดนเต็มเต็มเข้าไปที่หางโทชาสแลชไม่ทันไหลกระแทกจอที่หลบมาก่อนไหลหลบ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  ปาดหน้าปาดหลัง สับหน้ามือตบไม่โดนวิ่งหลบได้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ปาด สับเข้าไป ตัดสองชาร์จแลชแผลเปิดแล้วใช่ไหมมารอเคาน์เตอร์ อือหือมันก็ไม่มานะ โฟกัสสแลชเต็มเต็มล้ม เข้ามาทูชาร์จแลชต่อหนึ่งและสองเข้าไปเต็มหน้าติดคลิ ทำอะไรอ่ะ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน กินยากินยาโอ้ยาหมดแล้วยาศูนย์ขวดแล้วครับ โอ้โห ไอ้ท่าระเบิดนี่มันโดน damage เยอะจริงๆได้ที่สวยงาม มาขยับขึ้นมาเกาที่หัวมันเกาไปที่ซอกคอ จึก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 เข้าซอกคอเอ้ยหลบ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 โอเคหลบมาที่เกาที่หลัง โอ้ล้ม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  ซอกคอเลยครับซอกคอซอกคอ เกาเข้าไป แผลเปิดยัง ที่มันดิ้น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 โอเคยังเกาะอยู่ได้ ฟันเฉาะเข้าไปที่แผลมันแผลเปิดโอเค มาขอเฉาะแผลทีหนึ่งเฮ้ยมันเกามันเกาเฉาะเข้าไปที่แผลนั่นแหละ ไล่ ลงมา ล้มคว่ำขมำหงายกลิ้งเข้ามา ฉับหนึ่ง สองชาร์จสแลด มา ชูชาร์จสแลดเข้าไปเต็มเต็มแขนเดาะด้วย Focus Slash เข้าแขนเอ้าไม่โดน Focus Slash เข้าแขน อืมโดนเต็มเต็มสกัดท่าใหญ่ได้ด้วยสวยเข้าทูชาร์จสแลดหันมาไอ้กระแทกจอสกัดไปก่อนกลิ้งมา เฮ้ยอะไรอะเอาหางทุบหลัง เฮ้ยระเบิดระเบิดบล็อกไว้ เอ้าฟอเหรอโอ้โห มันไม่ได้ฟอแต่ว่ามันมี delay มาดอกสองจะตายแล้วครับยาเล็กก็ต้องกินแล้วจังหวะนี้ potion ธรรมดาขมปากเหลือเกินกินไม่ค่อยลงจับยัดปากเข้าไปอีกคนหนึ่งสิขมๆก็ต้องกินไว้ก่อนนะครับเลือดหมดเหลือเกิน ที่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟติดไฟติดกลิ้งก่อนดับไฟโอเคฟันฉับเข้าไปที่หางไหลกระแทกจอเอ้าหมัดมันมาไม่ถึงอีก ไม่เป็นไรเข้าทูชาร์จแลดได้ทูชาร์จแลดเอาไม่ไม่สะเทือนเลย ไม่หลบ มาแล้วบล็อกไว้โอเคบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่เฮ้ยมาอีกรอบหนึ่งบล็อกไว้ เอ้า มันมันบล็อกด้านหน้าแต่ว่ามันงัดมาด้านหลังโอ้โหขี้โกงใช่ไหมอะไรอะ ลูกคางสายฟ้า Meteor Impact เฮ้ยท่าทางอลังการที่หายกินยาก่อน มาไอ้ลิงกระโดดฟันฉับเข้าไปที่หางแผลเปิด Focus Slash ไม่โดนโอ้ยย้าย map ไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราตามไปจัดการมัน เอ้า ยังติดบาสอยู่บาสระเบิดเฉย อ่ะดีมากเลยนะน้องมะลิช่วยหิวให้ด้วยไปครับ ยาเยอะอะไรไม่ต้องกินครับไม่เอาแล้วลุยเลย อะไรอ่ะอุ้ยท่าท่าอันนี้ท่าจุ่มจุ่มแซบ หลบมาก่อน ระเบิดจุ่มแซบ ฟาดฟันเข้าไปแผลเปิดเยอะเลยนะ Focus Strike ลากแผลเนียนๆกับไฟดับ นอนกลิ้งกูชาตะแหลเข้าไปที่หน้าเต็มๆกลิ้งมาที่หางการเข้าท่าชาร์จสะตองชาร์จสแลดแล้วก็ม้วนดาบมาเป็นกูชาร์จสแลดแบบจึ้งๆเอาไม่โดน ตีโดนไหล่มันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเอ้ยเรียกซึกแรกมารับไปก่อน หลบมา กระโดดฟาดฟันไม่โดนหาง Focus Slash ไม่โดนอีกวิ่งเข้ามา Focus Slash ก็ไม่โดนอีกโอ้โห เงื้อดาบมารอเคาน์เตอร์มาไหมไม่มาฟันหาง Focus Slash เต็มเต็มหางหางขาดปะวะ โอ้จะไหลกระแทกจอไม่ทัน อืม รอเคาน์เตอร์เลยเอาไปหาน้องมารีอีกไม่ได้เคาน์เตอร์มันอีกแล้ว มันจะมาท่าไหนเนี่ยทุบพื้นธรรมดาสวยโอ้ยหางขาดกระเด็นกระดอนเยี่ยมวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา เอ้ามันถอยฉากไป เอ้ย มันเล่นไอ้วุฒระยะไกลอะทำอะไรไม่ได้หนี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 กิน potion ขมขม โอเค โดดลงมา ดับไฟดับไฟดับไฟ
疲労状態素早く直す。
อีกสักทีหนึ่ง ไฟดับแล้ว ฟันสับเข้าไปที่หน้า แผลเปิดที่หน้าแล้ว สวยงาม เอ้ยเอ้ยหิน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 
罠はこっちだよ。
แกงปลาหินก็มา ม้วนดาบมารอเคาน์เตอร์ อุ้ยอุ้ยติดกับดัก กับดักพาราไลท์สวยงาม เก่งมาก น้องมะลิ
今攻め時だよ。
อืมฟันเข้าไป แขนน่ะ โห แขนมันบัง โดนไหม ดูชาสแลด เอ้า หลบฉากไปพอดีเลย กดแกงปลาหินได้ ม้วนดาบมา สับเข้าไปที่หาง ไม่โดน สับเข้าไป ไกลเกินระยะอีก รอรอ ม้วนดาบ รอเคาน์เตอร์ สวยๆ ไม่มา แต่ว่าฟันหน้า อยู่กับแผลหน้าแหก ท่าเหรอเอาล้ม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  ไม่ต้องใช้ท่า ไม่ต้องใช้ท่า ปูเข้าไป โอ้โห โดนมันใช้ไหล่กระแทกจอหลอกกระแทกใจคืน หลบชามาก่อนนะ รอเคาน์เตอร์เลย มา เคาน์เตอร์ เร็วไปนิด ไม่งั้นแล้วก็ได้เคาน์เตอร์สวยๆ ปล่อยเร็วไป ไม่รู้จังหวะกัน อะไรอะกลุ่มแซ่บอีกแล้วเหรอ สกัดไม่ได้ วิ่งหลบ วิ่งหลบ หลบ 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 โอเค เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้มันคือทำให้ตัวเองมีความแซ่บ เฮ้ย อะไรอะอ๋อโดนท่าจับ ชิบหายแล้วไง โอ้โหร้อน มือร้อนๆมาจับ ตัวแทบจะไหม้ เจาะ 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 เจาะมือ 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 เร็ว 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 เจาะมือ ไม่ ไม่ทันอ่ะ โดน damage อยู่ เรียกน้องซิกแลกมา กินยาไปก่อน potion ธรรมดา กินยา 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 เดี๋ยวผมมี slinger นี่หว่า เดี๋ยวผมพาไปจุดไฟได้เปล่าวะเนี่ย ทุบพื้นทีไฟกระแทกมาเป็นแนว กิ้งดับไฟก่อนนะ เลือดหมด ไหนลอง test ยิงหน่อยดิ hot pot ก็ไม่เป็นอะไรนี่หว่า ฟันไปอย่างนี้แหละชัวร์กว่า ไหล่กระแทกจอ เฮ้ย มันหน่วงช้าจัง ไม่ได้ใช้ไหล่กระแทกการโจมตีของมันคืนไปเลยเนี่ย กิ้งก่อน กิ้งก่อน ดับ blast ก่อน ติดสถานะ blast อยู่นะ โอเค เข้ามา อือหือ จะฟันมันก็หน่อยไม่ได้ หลบมาได้พอดี ฟันเข้าไปไม่ถึง ไหล่กระแทกจอ อื้อหือ มันลากเลื้อยไปอีกแล้ว ต้องตามไปจัดการมัน ถึงไหม โอเค ถึงแขนพอดี กิ้งเข้ามา Focus Slash เอา หนีไปแก โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการหาหามันก่อนนะ แล้วเข้าไปจัดการตัวมัน มันอยู่แถวไหนวะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้ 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 ยาเยอะไม่ต้องไปเติมครับเปรี้ยวพอนะ
簡易キャンプが建てられそうだね。
ไม่มียากินก็ไม่เป็นไร
あっちに行ってみようよ。
ไม่กลัว อุ๊ย เจอโอลิเวียแล้ว โอลิเวีย ช่วยด้วย อือหือ โอลิเวียมาช่วยหน่อย สบายแล้วอย่างงี้ มีเจโอลิเวียสุดเลิศ เข้ามาเลยไอลิง เฮ้ย มันไล่มือไปสไลด์มือมา ไม่ได้จังหวะตีมาเลยอะ ยิงเข้ามาสิ Focus Slash ข้ามฟากไปฟากนู้น โดน สวยงาม ดาบใหญ่มันยาว ต้องเข้าใจ ชูชาตัดแลด โดน เอ้า เฉียวๆอ่ะ เก้าสิบเอ็ด damage อะไรวะเนี่ย
嫌な感じ。
นึกว่าเงินทอน อ่ะ เติมยาก่อน โอ้ย กิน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  ฟันสับเข้าไปที่หน้า ดีมาก น้องมะลิช่วยฮิวให้ หลบก่อน หลบก่อนนะ หลบก่อนนะ รอเขาเคาน์เตอร์ เอ้า ปล่อยช้าไป มาขออีกทีสิเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งเฮ้ยอะไรกิ้งตัวโอเคเคาน์เตอร์สกัดได้ต่อด้วย True Charge Slash เลยหนึ่งและสองอืมพลาดห่างไปนิดเดียว Focus Slash โดนหางเต็มเต็มแต่ว่า damage ไม่ค่อยไล่เท่าไหร่เลยฮะ True Charge Slash เข้าไปที่หางมันกิ้งมาไหลกระแทกจอ จัดการ Strong Charge Slash ต่อ แล้วก็ปิดฉากไอลิงหันหน้ามาพอดีเอ้าโห นึกว่าจะได้ตีหน้าไม่ขึ้นไปข้างบนห้อยโหนแล้วก็เอามือลงมาทุบ เกือบแล้วอุ้ยหลบหลบหลบเกือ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 บโดนหิน เมื่อกี้ถ้าฟันโดนแล้วก็ไอลิงเนี่ยไม่รอดแน่บอกเลยนะ ฉับลงมาก็ไม่โดน ฉับลงมาก็ไม่โดนกิ้งก่อนกิ้งมา ม้วนตัวรอเคาน์เตอร์ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจฟันธรรมดาดีกว่า ฉับเข้าไปเอาไม่ถึงอีก Strong Charge Slash ถึงไหมถึงหน้าทูโดน uppercut ม้วนตัวกิ้งมา รอเคาน์เตอร์ได้ไหมโอ้โหปล่อยช้าไปอีกแล้วไม่งั้นได้เคาน์เตอร์อีกแล้วเนี่ยกินยาก่อนนะ เฮ้ยเข้าไปโอ้โห potion ธรรมดาก็หมดชิบหายแล้วไงครับเลือดเหลือมีอยู่แค่นี้ฟันก็ไม่โดน Strong Charge Slash ก็ไม่โดนอีกเอ้ยอืมเต็มเต็มหน้า Strong Charge Slash สวยงามเข้า True Charge Slash เลยน้ำลายไหลละ True Charge Slash นั่นแหละหน้าหงายไปแถม damage เข้าไปไหลกระแทกจอฟันหน้าอุ้ยเดี๋ยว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 ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว potion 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 ยังมี herb อยู่นะผสมเป็น potion ได้ มามีเลือดพอสู้แล้ว ฟาดฟันลงไปที่หลังมัน ฟาดฟันลงไปอีก เข้า True Charge Slash เอ้าไต่ลาวอีกแล้วเหรอไอ้ลิง โอ้ยโชคดีนะที่มันเล็งโอลิเวียพอดี Strong Charge Slash อีกทีหนึ่งนะ มาปิดฉากไอ้ลิงร้าย True Charge Slash เอ้ายังไม่ตายโคตรถึกเลยแขนแผลเปิด Focus Slash ไม่โดน อืม Focus Slash เอ้าไม่ได้มันจุ่มแซบก่อนกิ้งหลบมากิ้งหลบมาสวยๆ Focus Slash เอ้าโดนโดนแผลตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยแต่อย่างน้อยก็โดนวะ True Charge Slash ไม่ได้การแล้วไหลกระแทกจอไปก่อนกิ้งหลบมากินยากินยากินยา ไม่อยากตายขี้เกียจเดินใหม่ โอเคเลือดพอสู้ แค่นี้ก็พอสู้แล้ว โอ้ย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 โดนมันต่อยโดนมันต่อยจะตายเอา หลบอุ้ยดีมันลากมาไม่ถึง Herbal Medicine กินเข้าไปก่อนโอเคไม่ได้ติดพิษแต่ต้องกินเพิ่มเลือดนิดหน่อย เป่าเรียกสแกลมาดิ มา เฮ้ยมันจับโอลิเวียแกกล้าจับโอลิเวียยังงั้นหรอดีมากจับไว้งั้นแหละนะจะได้มีโอกาสตีฟรีอีสปอร์ต เข้ามา ฟาดฟันโอเคเรียบร้อยไอ้ลิงยักษ์ไอ้ลิงร้ายกลับบ้านเกิดไปเลย กลับมาดูที่เมือง Azuz สิ โอ้โห ไฟลุกโชติช่วงชัชวาล และพรึบๆ เป็นไงบ้างเนี่ย ลุง
戻ったね。
กลับมากันแล้วสินะ
状況は？
สถานการณ์เป็นไงบ้าง ก็ไปได้สวยอยู่
目処はついた。このまま何もなければ。
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ อุ้ย มีเสียงร้อง อะไรอะ ไม่พักเลยเหรอ อุ้ย ไอลิง อย่าบอกนะว่ามีจ่าฝูง เหมือนกับไอเจ้าโดชกุมะนั่นน่ะ หนีไปเร็ว ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ อือหือ ยังมีอีกโคตรเยอะเลย เมื่อกี้ตัวเดียวยังเอาแทบไม่อยู่ ชิบหายแล้วไง โอ้โห ให้มีโอลิเวียอีกสักสิบคนครับ ถึงจะเอาอยู่ เฮ้ย อะไรอะ เทนตาเคิลนวด อี เอ้ย อะไร น่าเกลียดอะ นวดอะไรอะ ตัวอะไรวะ ลิงเข้าไปต่อสู้ โดนจับ ไอ้นี่จะหนี หนีไม่พ้น โดนลาก อะไรอะ คาตูลูเหรอ อือหือ ดวงตาปลดปูน The Black Flame เลอไฟดำ ใช้หนวดจับลิงเคลี้ยงมา แล้วก็จะสู้กันไม่ได้นะ เนี่ยสามตัวยังเอาไม่อยู่เลย นี่ หลบเลี่ยง แล้วหนวดสัมผัส ลากเข้าไป ลากเข้าไปยังกองไฟ ลงไปยังอเวจี Into the Abyss เนี่ย อือหือ อร่อยเหาะเลยคราวนี้
黒い炎だ。
เพลิงทมิฬ อ๋อลุง อันนี้ลุงหัวหน้าเผาน้ำมันนี่ สมัยก่อน
ひときわ大きな火走りが来たとき、
ครั้งนั้นน้ำพุไฟรุนแรงมากกว่าปกติ
黒い炎が
แล้วเจ้าเพลิงทมิฬมันก็มา
大火釜を焼き尽くした。
และดูดกลืนไฟจากเตาหลอมนิรันดร์ไป มันเป็นเรื่องเล่าตอนที่ข้านั้นยังเด็ก
子供の頃にそんな話を聞いたことがあってな。
ไม่นึกเลยว่าจะได้มาเห็นด้วยตาของตัวเอง
そんな、
อะไรกัน
じゃあもうどうにも。
ถ้างั้น เราทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ ทำไงกันดี จากนี้ไปทางกิลจะเป็นคนดูแลเองค่ะ
ここからはギルドの仕事です。
อืม
アズズの守護を頼む。
ฝากคุณช่วยดูแลทาง Azuz หน่อยนะ
任せろ。
ไว้ใจได้เลย
こっちは何とかする。
ทางนี้เองก็จะหาทางทำอะไรสักอย่างนะ
みんなでやり遂げるんだ。
ทุกคนมาช่วยกันเถอะ
さあ、
ถ้างั้นพวกเราทุกคนมาร่วมพลังกันเถอะค่ะ
全員の力の集めどころですね。僕たちは僕たちの任務を頑張るよ。
ส่วนงานของพวกผม ก็มาพยายามกันเถอะนะ
あいつどこに行ったんだろう。
ไอ้เจ้านั่นมันไปอยู่ไหนแล้วนะ
黒い炎は大火釜下方へと消えた。
ฉันคิดว่าเพลิงทมิฬน่ะ คงไปอยู่ข้างใต้นี่แหละนะ เราลงไปที่ข้างล่างของบาซินกันเถอะ
岩木谷下層方面に向かってみよう。
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปที่ สิบสาม และต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มีเรื่องอะไรอยากบอกก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย